ในขณะที่คุณสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ก็พูด เยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกนะฮะว่าอยากให้คณะอาจารย์เนี่ยออกมาเตือนสติของนิสิตนักศึกษาที่กำลังเคลื่อนไหว ในเรื่องที่มันไม่เหมาะสม
อือฮึ
นะฮะการปราศัยนั้นกระทำผิดกฎหมายชัดเจนยังไม่อยากให้นิสิตนักศึกษาที่บริสุทธิ์ตกเป็นเครื่องมือคนที่คิดล้มล้างสถาบันและจะทำให้เกิดความขัดแย้งบ้านเมืองวุ่นวายเพราะคนส่วนใหญ่ที่จงรักภักดีต่อสถาบันไม่ยอมอย่างแน่นอน คุณสุภรณ์บอกว่าตั้งข้อสังเกตจากการชุมนุมในครั้งนี้น่าจะมีผู้อยู่เบื้องหลังเพราะการจัดงานต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากหากมีคนอยู่เบื้องหลังจริงก็ขอให้ยุติการกระทำดังกล่าวเพราะไม่เกิดผลดีกับประเทศเลยสถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์รวมของคนไทยทั้งชาติอย่าได้ก้าวล่วงเด็ดขาดเพราะจะทำให้คนไทยส่วนใหญ่ทนไม่ไหวกับกลุ่มคนที่ออกมาล่วงละเมิดจนต้องออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันกันมากมายทั่วบ้านทั่วเมืองแบบมืดฟ้ามัวดินอย่างแน่นอนซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น นะฮะ
นี่นะคะส่วนคุณหญิงสุดารัตน์ตอนนี้ทัวร์ลงค่ะคุณสถาพร
ครับ